โห นึกว่าจะแน่
ก็แกบอกให้ฉันเป็นแค่เพื่อนไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ลูกน้องกลับไปหมดแล้วเหรอ
อืมกลับไปหมดละ
ทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะเอาทะเบียนมาสลับคืนลูกค้าไงโทษทีนะที่ฉันต้องให้แกเอารถมาคืนเลยพอดีพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาเอารถไปใช้แต่ก็แค่วันสองวันลูกค้าก็กลับต่างประเทศแล้วทีนี้แกก็จะใช้คันนี้ได้ยาวๆแต่ว่าถ้าแกอยากใช้คันไหนเนี่ยแกก็บอกฉันได้เลย
ขอบใจนะ
แต่ยังไงฉันก็ไม่เห็นด้วยหรอกนะที่แกสร้างเรื่องหลอกคนอื่นแบบนี้เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ต้องจับได้มาถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปอะเมื่อไหร่แกจะได้ใช้ชีวิตที่เป็นตัวเองสักทีอะ
อินดี้ฉันพูดเรื่องนี้กับแกตั้งหลายรอบแล้วนะ
ฉันก็จะพูดจนกว่าแกจะเลิกทำสิ่งที่แกพยายามทำอยู่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วมาตอนนี้แกไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วแค่ลืมเรื่องในอดีตไปมันก็จบ
ลืมเหรอแกคิดว่าฉันจะลืมได้เหรอ
มา
ฉันถามว่าแกจะให้ฉันลืมได้ยังไงคืนนั้นแกก็อยู่กับฉันแกก็เห็นนี่ว่าญาติพี่น้องของเราตายไปไม่รู้ตั้งกี่คนคนบริสุทธิ์ตั้งกี่คนแล้วแกจะให้ฉันลืมได้ยังไง
แต่เราจะทำอะไรได้อะมาเรื่องมันผ่านไปแล้วเราเอาอะไรกลับคืนมาไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้เราก็มีชีวิตที่ดีกว่าเมื่อก่อนฉันพยายามทำทุกอย่างจนมีธุรกิจเป็นของตัวเองฉันเป็นห่วงแกจริงๆนะมาฉันอยากเห็นแกใช้ชีวิตได้มีความสุขแบบจริงๆสักที
ชีวิตของฉันเนี่ยจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อฉันเห็นพวกมันทุกคนชิบหายฉันเนี่ยแหละจะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องเจ็บแล้วก็ทรมานเหมือนกับที่ฉันเคยรู้สึกฉันจะทำให้พวกมันทุกคนเนี่ยต้องทรมานเหมือนตายทั้งเป็นแต่อย่ามาห้ามฉันอีกนะ
มามา
แม้รู้ทั้งรู้ว่ามันเป็นเพียงมายาแม้ฉันต้องเสียน้ำตาก็อยากคว้าไว้สิ่งเดียวที่ไม่เคยลวงหลอกคือคำว่ารักที่พร่ำบอกกับเธอซ้ำๆภายในใจลืมความเป็นจริงเพื่อแลกกับเศษเวลา